สำหรับวันนี้นะคะ เอ๋ก็จะพาทุกคนนะคะ มาพบกับเมนูอาหาร น้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องผัดไข่ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเมนูแปรรูปนะคะ เพราะว่าอันนี้พูดก่อนนะเนี่ยน่ากินไหมลองดูดิน่ากินมากแล้วก็อร่อยมากนะคะ ตัวเองเนี่ยเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยนะ แล้วก็ไปอีสานบ่อยมากนะ ก็จะซื้อพวกน้ำพริกเนี่ยค่ะ น้ำพริกปลาร้าเนี่ยกลับมามีทั้งดิบมีทั้งสุกนะคะ ปรากฏว่า เยอะแยะไปหมดเลยนะ หลายๆจังหวัดมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องผัดไข่เขาเรียกว่าน้ำพริกปลาร้าทั่วประเทศแล้วกันนะคะ ก็เลยเอามาแปรรูปแล้วก็เอามาทำกันนะคะ ผัดไข่อร่อยมากนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะนะคะ ก็คือมันหลายๆจังหวัดแล้วก็เอามารวมกันนะ มันก็เลยจะอร่อยเดี๋ยวเราจะกินกับ นี่ผักสดๆเลยนะคะค่ะ นี่เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันซิเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ พูดเลยค่ะว่าสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นการถนอมอาหารด้วยค่ะทำให้เก็บได้นานมากขึ้น กินกับไข่ต้มข้าวสวยร้อนๆเนี่ยแคบหมู ผักสดๆ อร่อยมากเลยค่ะ ไปดูวิธีทำเลยค่ะเนี่ยน่ากิน ใครซื้อจับบงจับบองมา ลองไปทำสูตรนี้นะเอ๋พูดเลยว่า อร่อยมาก ไปดูวิธีทำเลยจ้า
นี่เลยค่ะ นี่คือน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องนะคะ ที่เวลาไปต่างจังหวัดใหม่ก็จะซื้อมานะคะ มาจากหลายๆจังหวัดเลยค่ะ เริ่มต้นก็เอามาเทรวมกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยน้ำมันพืชลงไปค่ะ นี่เลยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ซื้อมาจากหลายจังหวัดมากนะคะ บอกเลยนะคะว่านัวมากอร่อยมากนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหอมแล้วก็เข้ากันดีนะคะ เราก็มาใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะกับไข่นะคะ พูดเลยค่ะว่าอร่อยมากแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ อันนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วได้น้ำพริกมาจากภาคอีสานนะ น้ำพริกปลาร้าอันนี้ก็คือเด็ดมากนะคะ แล้วพอใส่ไข่ลงไปยิ่งอร่อยค่ะ พอผัดเรียบร้อยสุกเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ตะไคร้ฝอยนะคะ หั่นฝอยนะคะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ข่านะคะ แล้วก็โรยด้วยพริกโดดค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ พูดเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ หอมไปจนข้างบ้านด่าเลยนะคะ งานนี้นะคะ แต่อร่อยจริงๆ แล้วก็เก็บได้นานด้วยนะคะ พูดเลยแซ่บ